สวัสดีเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูก้อยในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับแรงและผลของการออกแรงที่กระทำต่อวัตถุนั่นเองนะคะ งั้นไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูก้อยจะให้เด็กๆนะคะ คิดคำตอบไว้นะคะ แล้วเราจะมาเฉลย หลังจากที่เรียนเสร็จแล้วนะคะ คำถามที่หนึ่ง การใช้มือออกแรงเข็นรถเข็นให้เคลื่อนที่เป็นการออกแรงชนิดใด คำถามที่สอง เมื่อออกแรงเข็นรถเข็น รถเข็นมีการเคลื่อนที่อย่างไร คำถามที่สาม การเข็นรถเข็นเป็นแรงสัมผัสหรือไม่อย่างไรนะคะอ่าเด็กๆคิดคำตอบเอาไว้นะคะอ่างั้นเราไปดูบทเรียนกันเลยค่ะ แรงและผลของการออกแรงที่กระทำต่อวัตถุนะคะ แรงคือสิ่งที่กระทำต่อวัตถุ แล้วทำให้วัตถุเกิดการเปลี่ยนแปลงไป เช่น ทำให้วัตถุเคลื่อนที่ วัตถุหยุดการเคลื่อนที่ วัตถุเปลี่ยนทิศทาง และวัตถุเปลี่ยนรูปร่างนั่นเองค่ะ ซึ่งแรงของเราจะมีหน่วยเป็นนิวตันนั่นเองนะคะ ซึ่งเราจะใช้สัญลักษณ์ตัว เอ็น ใหญ่นั่นเองนะคะ อันนี้คือลักษณะของแรงที่กระทำต่อวัตถุนะคะ จะเกิดการเปลี่ยนทิศทางและทำให้เคลื่อนที่ของวัตถุนั่นเองนะคะ สำหรับชนิดของการออกแรงจะมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง แรงดึง ลักษณะของแรงดึงนะคะ เป็นการออกแรงกระทำต่อวัตถุ แล้วทำให้วัตถุเคลื่อนที่เข้าหาตัวเรานั่นเองค่ะ สำหรับแรงผลักนะคะ เป็นการออกแรงกระทำต่อวัตถุ และทำให้วัตถุเคลื่อนที่ออกจากตัวเรานั่นเองนะคะ อันนี้คือตัวอย่าง การออกแรงผลักที่ อ่าและก็การออกแรงดึงนั่นเองนะคะ อันนี้คือลักษณะของคำว่าแรงและชนิดของการออกแรงนั่นเองค่ะ ผลของการออกแรงที่กระทำต่อวัตถุมีผลทำให้วัตถุเคลื่อนที่ในลักษณะต่างๆดังนี้นะคะ ลักษณะที่หนึ่ง วัตถุที่หยุดนิ่ง ในขณะที่วัตถุที่หยุดนิ่งเกิดการเคลื่อนที่ เช่น การออกแรงเตะลูกฟุตบอลที่วางอยู่ไปข้างหน้านั่นเองนะคะ ซึ่งจะทำให้ลูกฟุตบอลเนี่ยเกิดการเคลื่อนที่ค่ะ วัตถุที่กำลังเคลื่อนที่มีการเคลื่อนที่เร็วขึ้น โดยเราจะออกแรงกระทำกับวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่ในทิศทางเดียวกับที่วัตถุกำลังเคลื่อนที่นั่นเองนะคะ เช่น การออกแรงเตะลูกฟุตบอลที่กำลังเคลื่อนที่อยู่ไปข้างหน้านั่นเองนะคะ วัตถุที่กำลังเคลื่อนที่มีการเคลื่อนที่ช้าลงหรือหยุดนิ่ง โดยเราจะออกแรงกระทำกับวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่ในทิศทางตรงกันข้ามกับที่วัตถุกำลังเคลื่อนที่ เช่น การออกแรงหยุดลูกฟุตบอลที่กำลังเคลื่อนที่โดยเท้านั่นเองค่ะ และวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่มีการเปลี่ยนทิศทาง โดยเราจะออกแรงกระทำกับวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่ในทิศทางอื่นนั่นเองนะคะ ที่ไม่ใช่ทิศทางเดียวกับที่วัตถุกำลังเคลื่อนที่นะคะ เช่น การออกแรงเตะลูกฟุตบอลหลบผู้ต่อสู้ อันนี้คือผลของการออกแรงกระทำต่อวัตถุที่มีผลทำให้วัตถุเคลื่อนที่ในลักษณะต่างๆนะคะอ่าสมมุติว่าถ้าเราเอ่อจะทำให้วัตถุกำลังเคลื่อนที่มีการเคลื่อนที่เร็วขึ้น เด็กๆจะต้องออกแรงกระทำกับวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่ในทิศทางเดียวกับที่วัตถุกำลังเคลื่อนที่นั่นเองนะคะ ถ้าเราจะทำให้วัตถุที่กำลังเคลื่อนที่เนี่ยมีการเคลื่อนที่ช้าลงหรือหยุดนิ่ง เราจะต้องออกแรงกระทำกับวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่ในทิศทางตรงกันข้ามกับวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่นะคะ แต่ถ้าเราจะทำให้วัตถุกำลังเคลื่อนที่มีการเปลี่ยนทิศทางล่ะ เราจะออกแรงยังไง ก็คือออกแรงกระทำกับวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่ในทิศทางอื่นที่ไม่ใช่ทิศทางเดียวกับที่วัตถุกำลังเคลื่อนที่นั่นเอง อันนี้คือลักษณะของผลของการออกแรงนะคะ ต่อมาเรามาดูแรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัส ลักษณะของแรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัสจะมีลักษณะที่แตกต่างกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ สำหรับแรงสัมผัสนะคะ ก็คือการออกแรงของวัตถุหนึ่งกระทำต่ออีกวัตถุหนึ่ง โดยวัตถุทั้งสองเนี่ยมีการสัมผัสกันนั่นเองค่ะ เช่น การดึงเชือกจูงม้า การผลักเปิดประตู อ่า อันนี้คือแรงสัมผัสนะคะ ส่วนแรงไม่สัมผัสก็คือ การออกแรงของวัตถุหนึ่งกระทำต่ออีกวัตถุหนึ่ง โดยวัตถุทั้งสองเนี่ยไม่มีการสัมผัสกัน เช่น ใบไม้ร่วงจากต้นไม้ลงสู่พื้น โดยเกิดจากแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเองนะคะ อ่า ที่ดึงวัตถุบนโลกเนี่ยเข้าสู่ศูนย์กลางโลกนะคะ อันนี้คือแรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัสนั่นเองนะคะ อ่า สำหรับวันนี้คุณครูก้อย อ่า เมื่อกี้นะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนใช่ไหมคะ เมื่อกี้เรามีคำถามให้เด็กๆได้คิดคำตอบไว้ หลังเรียนเสร็จแล้วเรามาเฉลยกันค่ะ หนึ่ง การใช้มือออกแรงเข็นรถเข็นให้เคลื่อนที่เป็นการออกแรงชนิดใด เด็กๆคิดว่าออกแรงชนิดใดเอ่ย อ่า คือแรงอะไรคะ แรงผลักนั่นเองใช่ไหมคะ อ่า สำหรับคำถามที่สอง เมื่อออกแรงเข็นรถเข็น รถเข็นมีการเคลื่อนที่อย่างไร อ่า รถเข็นของเรามีเคลื่อนที่อย่างไรคะ เด็กๆหลายคนแหละเคยไปเดินห้างสรรพสินค้าใช่ไหมคะ กับผู้ปกครอง อ่า เมื่อออกแรงเข็นรถ รถเข็นมีการเคลื่อนที่อย่างไรคะ ก็รถเข็นมีการเคลื่อนที่ตามทิศทางในการออกแรงเข็นนั่นเอง โดยจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะคะ สำหรับคำถามที่สาม การเข็นรถเข็นเป็นแรงสัมผัสหรือไม่ อ่า เมื่อกี้เรียนรู้ไปแล้ว หรือไม่นะคะ อ่า ตอบว่ายังไงลูก การเข็นรถเข็นเป็นแรงสัมผัสนะคะ เพราะว่าเราใช้มือในการจับรถเข็นนั่นเอง แล้วก็ออกแรงผลักรถเข็น เพื่อให้รถเข็นเนี่ยเคลื่อนที่ไปข้างหน้านั่นเองค่ะ อ่า เด็กๆคนไหนถูกทั้งสามข้อบ้างเอ่ย อ่า สำหรับวันนี้ครูก้อยมีการบ้านให้เด็กๆได้ทำนะคะ ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดหน้า แปดสิบเจ็ด แล้วไปส่งที่ถ่ายรูปแล้วไปส่งที่โน้ตไลน์กลุ่มห้องของเด็กๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ ของคุณครูก้อยขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ